เฮ้ยกูไม่ได้เป็นไอ้สีแดงเป็นเฮ้ยกูก็ไม่ได้เป็นไอ้บ้า อ้าวกูตาย
โอ้ยไอ้สีม่วงมันเป็นโอ้ ไอ้สีส้มไอ้สีม่วงมันเป็นฉันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนะฉันไม่รู้หรอกโอ้จังๆเลยชิบหายแล้ว
แกมีปัญหาไหม
ไม่มี
เอ้าสรุปใครเป็นนะครับนะไอ้สีน้ำเงินมาเอ้าไอ้เจ้าวกูวิ่งเลยจังหวะนี้กูเห็นคนฆ่ากันอ้าวนี่ไงเห็นไหมผมบอกแล้วครับมันแค่เดินชนกันนะครับมันไม่ได้ฆ่ากันจริงๆมันไม่ระบุตัวไหนนะครับว่าตัวไหนฆ่าใครหรือว่าตัวไหนเป็นนะครับนะ มันแค่เดินชนกันเฉยๆนะครับในเกมนี้นี่แน่เสร็จไปดีนะฮะอ่ะเอาล่ะต่อมาผมจะลองเล่น mod ดูนะครับจะเป็นยังไงซึ่งคราวนี้นะครับนะผมจะลองปล่อย T-Rex ออกมาดูที่จะเป็นยังไงนะครับนะจะหาหน้าดูได้ไอ้พวกนั้นไม่ท่านผู้ชมเอาเป็น Ectomorph ดีกว่าปล่อย Ectomorph มานะครับนะ Ectomorph มาแล้ว Ectomorph จะทำลายทุกอย่างนี่เอ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยเอเลี่ยนของแท้ไอ้นี่บอกเฮ้ยมันคือตัวอะไรวะนะครับไอ้สีน้ำเงินบอกเฮ้ยฉันไม่รู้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 ตัวอะไรตามตูดฉันนี่นะเอเลี่ยนอยู่หลังมึงของจริงเนี่ยดูดิมันเดินผ่านอะไรมันก็เป็น มันก็เกิดไฟได้หมดนะครับดูดูดูโอ้โอ้โอ้อะไรเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นหลังตัวฉันนะครับไอ้ตัวนี้มันคืออะไรระวังนะมันเดินผ่านสิ่งของนะ ไฟไหม้เลยนะเว้ยโอ้ตัวฉันไฟไหม้แล้วช่วยด้วยไอ้คอย มันเผาฉันโอ้โหเฮ้ยโอ้มีเอเลี่ยนอยู่ในยานทุกคนเป็นเหนียวตัวรอด นี่ต้องพ่นลางของขลังนี่แบ่งเส้นไม่ให้มันเข้านะครับนะอ้าวเข้าเฉยโอ้อะไรของมึงเนี่ยมึงบ้าเรื่องเวทมนต์กันไปแล้วนะครับนะเอาละต่อมาเราต้องอาวุธอะไรจัดการมันนี่เรามี snipe เว้ยเอ้ยสีส้มหนีไปแล้วมีเอเลี่ยนมาวิ่งเหนียวตัวรอด
โอ้ยอะไรวะ ไม่เห็นมีอะไรเลยไหนวะ
มันอยู่หลังมึงอ่ะมันอยู่หลังมึงนี่ต้องยิงคุ้มกันโอ้โหยิงผ่านไปเลยชิบหายแล้วเอ้ยสีส้มหนีเร็วหนีเร็วมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นนี่ยิงขามันยิงขามันอย่ามันเข้ามาเอาสีแดงใครฆ่ามึงวะเนี่ยนะครับนะ
โอ้ยอะไรนักหนาจะตามฉันทำไมเนี่ยโอ้ยบ้าบอจริงๆโอ้อะไรตัววะเนี่ยโอ้ยโอ้โหอ้าว
กูบอกแล้วว่ามันมีเอเลี่ยนตามตูดมึงอยู่ ต้องฆ่ามันด้วยวิธีไหนนะครับนะเอาละงั้นต้องเจอพลังดี
ลูฟี่เกียร์หนึ่ง
นี่โอ้โหไม่ตายด้วยนะครับนะไอ้บ้างั้นผมต้องดูดมันไว้กับเหล็กแล้วแหละอึ๊บดูดมันไว้กับเหล็กดูดมันไว้กับเหล็กดูดมันไว้กับเหล็กดูมันไว้ดูดมันไว้ดูดมันไว้ดูดมันไว้กับเหล็ก นี่เป็นไงล่ะเจอนี่นะดูดไปดูดไปนี่ดูดไปดูดไปนี่มึงต้องเจอโต๊ะต้องเจอโต๊ะต้องเจอโต๊ะนี่อ่ะดูดไปดูดไปดูดไปนี่ดูดไปดูดไปมึงต้องโดนนี่ขัดขวางมันด้วยอาวุธอย่างนี้นะครับนะ เอกตัวหมอบอกหนีเร็วเฮ้ยเฮ้ยหนีเร็วไอ้ขาวหนีเร็วหนีเร็ว
โอ้ฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น
เอาละต้องเจอนี่เยลลี่เยลลี่ก็ไม่เข้านะครับนะโอ้โหมันทำยานอวกาศไหม้แล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โหกูว่าไอ้สีขาวมึงตายเถอะนะไปนะครับนะมาละลายมันทิ้งดีกว่านะครับนะส่วนไอ้สีดำมึงรับกรรมละกันแทนกูนะครับนะ
โอ้ฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นเลยเนาะ
อ๋อโอ้โหตัวอะไรวะโอ้โหเดินชนกูนะครับนะเอาละนี่ผมจะฆ่ามันด้วยเลเซอร์โอ้โห ล้างทุกอย่างก็ยังไม่ได้นะครับนะแล้วสีดำก็โดนแทนด้วยนะครับนี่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 โอ้โหเลเซอร์อะไรก็ไม่เข้านะครับนะอ่ะเอาเป็นว่าเล่นตัวอื่นดีกว่าเบื่อแล้วนะครับไอ้ตัวม็อบเนี่ย ท่านผู้ชมคราวนี้เอาเป็น T-Rex นะครับดูซิ T-Rex แม่งจะมาได้หรือเปล่า T-Rex บอก ว่าอะไรเล่าว่าอะไร ว่าอะไรเรา ฉันขยับไม่ได้นะครับนะเอ้ยทุกคน เรียกทุกคนมาดู T-Rex ดีกว่านะครับนะในยานอวกาศมี T-Rex ด้วยนะครับนะ
โอ้ ไอ้คอยนะเอา T-Rex มาได้ไงวะเนี่ยโอ้โหพิพิธภัณฑ์หรือไงวะเนี่ยสัตว์โลกล้านปีเหรอไง
นะครับนะโอ้โห T-Rex บอกว่าข้าเดินไม่ได้ช่วยด้วยท่านผู้ชมงั้นเอาเพื่อนมันมาปล่อยนี่แล้วกันนะอ่ะปล่อยมันมานี่ ฉันจะพังทุกอย่างโอ้ยหนีแล้วไอ้เหลือง T-Rex บุก
โอ้อะไรคือ T-Rex เหรอยานอวกาศแล้วมี T-Rex อย่างนั้นเหรอฉันฟังไม่ผิดใช่ไหม
มึงฟังไม่ผิดมันมาแล้วนะมึงเห็นไหมนะ
โอ้พวกเรา มี T-Rex จริงๆด้วย
มึงหนีเถอะมึงช่วยตกใจให้กูหน่อยได้ไหมแล้วมึงก็วิ่ง
โอ้วิ่งเข้าไปหามันอย่างนั้นเหรอได้เลยฉันวิ่งเข้าไปหามันแล้ว
โอ้โห แม่งไอ้บ้านะครับนะพวกเราหนีเร็วไป T-Rex บุกไม่ต้องสนแล้วใครเป็น impostor นะครับนะฉันจะยิงขา T-Rex มันแล้วนะนี่แน่ไอ้สีเหลืองมันโดนกินไปแล้วนะครับนะ
T-Rex บอกโอ้ฉันจะฆ่าแกทุกที่เลยนี่
ซะตายซะT-Rex มันตายแล้วทุกคนไม่ต้องห่วง ว่าไง มึงเป็น impostor แล้วป่ะเนี่ย โอ้ฉันไม่ได้เป็นรู้ไหมว่า T-Rex มันกินไอ้เหลืองไปแล้วรู้ป่ะโอ้ฉันไม่รู้อะไรทั้งสิ้นแต่ฉันสนใจไอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้เนาะ เอาแหละฉันไม่รู้หรอกนะครับนะ เอาล่ะแต่ที่รู้ มันกินไอ้เหลืองไปแล้วนะครับนะแล้วทุกคนก็ดูจะสนใจมันเหลือเกินดูดิ
พวกเรา มี T-Rex อยู่ในห้องด้วยว่ะเจ๋งมาก
แล้วไอ้เหลืองเอ้ามึงไม่ตายเหรอ
ฉันไม่ตาย ไอ้ T-Rex มันไม่ได้จะกินฉันมันแค่เดินผ่านฉันไปเฉยๆ
เอ้าอะไรวะอ่ะงั้นกูเรียกมาใหม่ ข่าวนี้กูเรียกมาใหม่ดูซิจะเป็นไง
โอ้มันไม่กินฉันฉันบอกเลยเนาะโอ้มันไม่กินฉันเนี่ยเห็นไหมมันไม่กินอะไรฉันเลยเนี่ย เห็นไหมมันไม่กินอะไรฉันเลยเนี่ยโอ้ตัวฉันปิ้นยังไม่กินอะไรฉันเลยเนี่ย
โอ้พวกเรามาดูสิสิ่งก่อสร้างสิ่งนี้ที่ไอ้คอยมันเรียกมาเจ๋งมากอ๋อมันเหยียบบอสมันเหยียบไอ้ม่วงแล้วนะครับนะ
ไอ้ม่วงตายแล้วโอ้
แต่ไอ้เหลืองก็ไม่เป็นไรนะครับนะสงสัย T-Rex มันรักไอ้เหลืองมั้งนะครับนะ เอ้าคืออะไรวะเนี่ยนะครับนะ
โอ้ฉันจะเดินเล่นลำตัวมันได้คอยเห็นไหมมันไม่ทำอะไรฉันเลยมันรักฉันไอ้หมอนี่
อ้อย เอ้ามันเป็นอะไรวะเนี่ยเอ้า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  T-Rex กูล้ม
เห็นไหมมันอยากให้ฉันลูบคอมันนี่เดี๋ยวฉันจะกินมันเอง
กูว่ามึงเป็น impostor แล้วแหละกูว่ามึงเป็น impostor แล้วแหละไอ้สีเหลืองเนี่ย
โอ้ใช่แล้วฉันเป็นเอเลี่ยนฉันชอบกิน T-Rex
น่ะนี่เด็กกูว่าแล้วทำไมมันแม่งๆกูว่าแล้วไอ้สีเหลืองแม่งเป็นนี่เองนะครับนะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งแม่งอยู่ห้องโถงตัวเบอเริ่มเลยนะครับนะ หวัดดีไอ้ T-Rex
หวัดดีฉันเหงามากเลย
แล้วยังไงต่อเนี่ยกูต้องทำยังไงเนี่ย
ให้ฉันงับได้ไหมคำหนึ่ง
ก็ได้อ่ะงับดิ งับเลยอ่ะงับสักคำหนึ่งงับ
โอ้โหเนื้อแกอร่อยดีเนาะเป็นเนื้อคนแคะเหรอ
แค่พ่อมึงสิบ้าบอแกว่าฉันเป็นเนื้อแคะอย่างนั้นเหรอ งั้นแกเจอดิเอาละ ตัดครึ่งลำตัวไม่สินี่ตัดครึ่งกลางไปเลยนี่แน่โอ้ โหนี่คือการตัดครึ่งลำตัวของแท้นะครับโคตรเท่นะครับมา ดูดิโอ้โหดูทีเล็กบอก โอ้โห บ้าบอจริงๆ เอาละครับท่านผู้ชมต่อมานะครับนะงงใช่ไหมว่าผมจะเล่นอะไรนะครับนะผมไม่เล่นแล้วนะครับนะคราวนี้ผมจะมาสำรวจนะครับนะสำรวจ map Among Us นะครับโดยการขับรถนี่ยี่ห้าไปแล้วพวกเราตันตันตันโอ้ตะกี้เป็นสีเหลืองบอกตัวอะไรขับผ่านกูมานะครับนะเอาละเราจะมาสำรวจนะครับนะว่า ที่นี่มันมีห้องลับอะไรซ่อนหรือเปล่านะครับนะไม่ว่าจะเป็นบันไดหรือว่าทุกอย่างนะครับนะผมจะลองยิงเช็คๆดูนะครับนะ ผมว่าห้องพวกนี้แม่งผ่านไปได้ว่ะน่าจะผ่านไปได้นะ ลองยิงดูดินะครับ ผมว่ามันเป็นห้องที่แบบว่าเราสามารถทะลุได้อะนะครับนะ แล้วสีดำเป็นอะไรเนี่ยอู้ฉันออกไม่ได้นายขับรถขวางฉันอยู่ออกไม่ได้ก็ไม่ต้องออกนี่ฆ่าแม่มเลยนะครับผมว่าต้องใช้ปืนลาวาแล้วแหละนะครับไหนลองยิงลงพื้นดูดิ พื้นมันทะลุออกไปได้หรือเปล่านะครับด้วยลาวาเผาด้วยลาวาไปเลยนะฮะเผาไหมลงไปได้ไหมไม่ได้ว่ะผมว่าต้องมีห้องลับแถวเนี้ยไหนลองเช็คดูดินี่ไปได้ปะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนรู้สึกมันทะลุไปได้ปะ ได้ไหม ได้ไหมโอ้ยไม่ใช่นะครับผมว่าต้องมีห้องลับสักห้องแล้วว่านะครับนะ ห้องพยาบาลนะครับนะพังทำลายห้องพยาบาลทิ้งนี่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  ที่จริงเราเป็น impostor เราน่าจะใช้พังของพวกนี้ด้วยนะตอนเล่น story ตะกี้อะเนาะนะครับนะจะได้ดูแบบเท่นะครับนะให้พวกนั้นไม่สามารถใช้พยาบาลได้ดูดิไอ้นี่เดินเข้ามาโอ้ใครพังห้องพยาบาลวะฮะใครพังวะ โอ้ฉันจะใช้สักหน่อยโอ้ สงสัยน่าจะใช้ไม่ได้แล้วล่ะแต่ก็ต้องลองดูโอ้ยเลือดฉันลดตะกี้มาโถเอ้ยโอ้แม่งโอ้ยใช้ไม่ได้โอ้ไอ้คอยนายทำหรือเปล่าเนี่ย ฉันเปล่านะ แต่ฉันเป็นคนพังเลยแหละนะครับนี่เนี่ยเรียบร้อยซะเอาล่ะต่อมาหาห้องต่อนะครับอันนี้น่าจะเป็นห้องปั่นไฟนะครับนะซึ่งเราสามารถกดอะไรได้ไหมเฮ้ยกดได้ด้วยนะครับเอ้าคิดว่ากดไม่ได้ตั้งแต่แรกแต่ที่จริงกดได้แต่กดแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับนะเป็นห้องปั่นไฟนี่ทำลายไฟทิ้งนี่ห้องนี้จะเป็นห้องมืดเอาไว้ฆ่าหมกศพนะครับนะนี่นี่นี่ นี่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 ใครผ่านเข้ามามึงโดนเก็บนะครับนะมองไม่เห็นสักคนแน่นอนนะครับที่ใครที่ผ่านเข้ามานี่ไฟดับไฟดับนะครับตรงนี้มุมมืดนะครับนะสามารถฆ่าได้นะครับนะนี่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 พัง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 นี่แล้วต่อมาหาห้องลับต่อนะครับด้วยนี่ไอรอนแมนนะครับไอรอนแมนจะสแกนปูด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 โอเคสแกนแล้วฉันว่าแถวนี้มีแน่นอนฮึบนี่ยิงเข้าไปนี่เห็นไหมห้องนี้มีจริงๆโอ้ยนี่ไงห้องลับนะครับเป็นห้องเครื่องเอาไปต่อกับอะไรวะเนี่ยฉันจะผ่านเข้าไปด้วย เลเซอร์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัดเข้าได้ไหมงั้นก็ยิงเข้าไปเอ้ายิงไม่ได้เว้ยเฮ้ย งั้นน่าจะพังทางนี้นะเพราะว่าทางนี้รู้สึกว่าเป็นกระแพงยาว ดีโอ้โหต้องใช้อาวุธไอรอนแมนนี่ยิงเข้าไปนี่โอ้เคลียร์ทางโอ้โหโคตรเจ๋งนะครับนะแล้วชั้นบนตรงนี้ไปได้ไหม ไม่ได้นะครับนะ นี่ยิงไปก็พังนะครับนะไม่ได้ว่ะนะครับส่วนห้องนี้ตรงนี้ตรงด้านล่างน่าจะทะลุไปได้เดี๋ยวฉันจะพังเข้าไปฮึบนี่ยิงตุ้มนี่เอาล่ะฮึบยิงอีกทีนึงนะครับนะ นี่ลงมาแล้วลงได้แค่นี้นะครับเฮ้ยบักแดงเอ้ามึงมาตายอะไรตรงนี้วะเนี่ยนะครับนะโอ้โหเอาล่ะต่อมาห้องอัดเสียง ฉันจะหาสแกนดูเฮ้ยแถวนี้มีหรือเปล่าปุ๊บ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 สแกนด้วยนี่ สแกนด้วยระบบไอรอนแมนนะครับนะสุดเจ๋งนะครับรู้สึกว่าห้องนี้เฮ้ยมีอีกห้องนึงนะครับนะมันเป็นห้องแบบเอาไว้เชื่อมต่อนะครับนะ ตรงนี้กำแพงตรงนี้ผ่านไปได้ไหมผ่านไม่ได้ไหมเอ้ยผ่านได้ผ่านได้ ยิงเข้าไป ตูมนี่ ทะลุออกมาเป็นห้อง ตรงที่เราปล่อย T-Rex นะครับนะและประตูนี้ผ่านได้หรือเปล่านะครับเอาละเป็นประตูทางหนีนะครับนะของ Among Us นะครับดูซิจะเป็นยังไง
Ready, sir.
เอาละนะครับนะ ตูมอุ้ยนี่โหยยิงสุดเต็มกำลังยังผ่านเข้าไปไม่ได้นะครับมา ยิงผ่านหน้าอกเลยตะกี้นะฮะโอเคแสดงว่าผ่านไปไม่ได้ผมคิดว่าด่านนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละนะครับนะในการเล่น Among Us สุดเจ๋งนะครับนะและนี่ก็จะเป็นห้องไฟฟ้าอีกห้องหนึ่งนะครับนะนี่ซึ่งเราจะมาพังนะครับเพราะเราเป็น impostor ข้าจะเป็นเอเลี่ยนไม่ให้พวกแกออกไปจากที่ไหนเลยนะครับนะโอเคเอาล่ะท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการเล่น Among Us สุดเจ๋งนะครับก็จบไปเป็นเท่านี้แหละนะครับนะตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วครับว่า ด่านนี้แม่งเจ๋งมากเลยนะมันทำเหมือนแบบ Among Us ของจริงแต่เป็นเวอร์ชั่นแบบ 3D นะครับนะไม่ว่าจะเป็นแบบการทำ mod แบบให้มันเดินชนกันแล้วตายอะไรอย่างนี้ก็แบบมันก็เข้าท่าเลยมันก็เหมือนของจริงอยู่นะครับนะแต่ก็แค่มันแบบมันแค่เดินชนกันแทนนะครับนะนี่ยิงธนูไหมครับ นี่แน่ปักหัวอู้เขายิงหัวฉันว่าโอ้ไอ้คอยฉันรู้แล้วแกเป็น impostor ทุกคนแอะนะครับนะนี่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 มึงอาจจะบอกเหรอนะครับนะก็เจ๋งดีนะครับนะ map Among Us ทุกคนอยากไปเล่นก็ไปหาโหลดได้นะครับพิมพ์ไปเลยนะครับนะในเวิร์กช็อปนะครับนะ Among Us พิมพ์ไปเลยนะครับคุณก็จะเจอกับ map นี้นะครับแล้วเฮ้ยไอ้สีแดงนี่แน่นี่แน่นี่แน่เห็นจ่าๆจังๆนะครับนะก็โอเคจบไปเป็นเท่านี้แหละนะครับนี่ใช้พลัง force ใช้พลัง force นี่ทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้านี่ แล้วใครรับกรรมอ่ะตะกี้เหมือนมีตัวอะไรเหมือนมีสีอะไรเดินผ่านหน้าผมนะครับนะน่าจะเป็นสีดำมั้งนะครับนะเดินผ่านหน้าผมแล้วตัวมันหายไปเลยนะครับ ไอ้เขียวบอกโอ้เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นหน่อยคอยเกิดอะไรขึ้นเอาล่ะเกิดนี่ไงล่ะนี่เกิดนี่ขึ้นยังไงล่ะนี่ ตายบ่มึงโอ้ฉันไม่ตายเว้ยโชคดีมึงไม่ตายอย่างนั้นหรอกนี่โยนไปอีกปัดจับปัดจับปัดจับปัดนี่ตัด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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัดกำแพงทุกอย่างโอ้ยจนเห็นบักเขียวแม่งเดินอยู่นะครับบักเขียวบอกโอ้โหฉันคิดว่าฉันรอดแล้วนะเนี่ยไม่รอดเหรออ้าวโอ้โหเป็นไงล่ะปากดีปากดี หนีมาห้องวางแผนอย่างนั้นเหรอนะครับนะโอ้โหสุดยอดนะครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปเป็นเท่านี้แหละนะครับนะถ้าคุณชอบเกม Teardown ก็กดไลค์แล้วกด subscribe ผมด้วยนะครับนะ ไม่รู้ทำไมถึงพูดอย่างนี้นะครับนะทั้งที่ทุกคนก็ไม่กดกันอยู่แล้วโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้ไป